สวัสดีครับ วันนี้ วันที่สี่เดือนสี่ สองพันยี่สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดูอากาศกันนะครับ สองวันที่ผ่านมาหิมะตกตลอด มันจริงๆมันเริ่มละลายไปหมดแล้ว ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออยู่นิดหน่อยเท่านั้นเอง ตอนนี้มันตกมาเพิ่มอีก แต่ใน ในบึงในทะเลสาบ มันก็ละลายแล้ว เพราะว่า อุณหภูมิเริ่มอุ่นขึ้น กลางวันก็ติดบวก สองสาม องศา บางวันก็ ห้าหก องศา แต่กลางคืนยังลบอยู่ ประมาณ หนึ่ง สอง สาม องศาประมาณเนี้ย หิมะตกลงมาหนาพึบเลย นะฮะ ดูหิมะที่ตกตามพื้น ให้ดูในบึงตอนนี้หงส์ ก็เริ่มออกหากิน จะเห็นนิดๆตัวเล็กๆ มันไกลสักหน่อย วันนี้จะมีหงส์ลอยน้ำหากินอยู่ นะ จะเห็นอยู่ขาวๆ อยู่ตรงข้างๆเรือนะ ที่ท่าเรือท่าน้ำ นี่ซูมให้สุดละ มือถือซูมได้แค่นี้นะครับ นี่หลังบ้านลุงมานพกับป้านัตตี้ ปีนี้ไม่รู้จะได้เก็บเบอร์รี่ได้แค่ไหน เพราะว่า โรคระบาดไม่รู้จะไปได้กี่เดือน นะให้ดูบรรยากาศกัน ตอนนี้ก็มีหิมะลงมาปล่อยๆนิดหน่อย มันจะยอดไม้บ้าง มันจะท้องฟ้าบ้าง บางๆ นี่โรงเรือนโรงผัก หลังคาทรุด รับน้ำหนักน้ำแข็งไม่ไหว หิมะที่มันตกมานานๆก็เป็นน้ำแข็ง หลังบ้านนี่รก ยังไม่ได้เก็บไม่ได้กวาด หิมะตก หลังคาก็จะเห็นย้อยๆ เป็นน้ำแข็ง ย้อยนะฮะ หิมะที่เกาะบนหลังคามันก็จะเริ่ม ซึมละลายลง พอละลายลงมาก็โดนความเย็น มันก็เป็นน้ำหยด ที่ชายคา เป็นน้ำแข็งนะครับ นี่ดูบรรยากาศกันตอนนี้ วันที่สี่เดือนสี่นะครับ สองพันยี่สิบ หงส์ตัวนี้จะได้ซูม ไม่มีกล้องซูมใกล้ๆ หงส์ขาว ที่อยู่ก็อยู่ตรงนู้น อยู่ตรงเกาะ ฟากน้ำฝั่งนู้น อยู่เป็นครอบครัวนะฮะ มีลูกประมาณห้าตัว นะครับ ให้ชมกันแค่นี้นะครับ